สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับสัมมะปิพาไป Channel อีกเช่นเคย วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวงานเกษตรครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชาชลบุรีครับ ไปชมบรรยากาศภายในงานพร้อมๆกันเลยครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยครับ ไปเลยครับ บรรยากาศคนเยอะมากครับทุกคน ไปที่โซน พวกต้นไม้ครับ ไปชมกันเลยครับ ต้นไม้เยอะแยะเลยครับทุกคน มาเที่ยวมาเลือกซื้อได้ครับที่งานเกษตรครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศรีราชาครับ กุหลาบสวยๆนะครับ มีต้นไม้นานาพันธุ์ครับ งานเกษตรศรีราชาชลบุรีครับ วันที่5 ถึง 14 มีนาครับ ร้านต้นไม้บูธต้นไม้เยอะมากครับ นี่ก็เป็นโซนกุหลาบครับ สวยงามมากครับ ต้นไม้สวยๆเลยครับ นี่เป็นต้นองุ่นครับ บัวครับ ฝั่งนี้เป็นบัวครับ กระถางบัว สวยงามมากครับ ประดับสวยๆเลยครับ
เอาข้างใน ไปโรงเรียนหา ได้
มาเยอะแยะครับทุกคนนานาพันธุ์นะครับมาเลือกซื้อได้ครับ ที่งานเกษตรศรีราชาครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชาครับ อันนี้เป็นชวนชมครับ งานวันนี้มีตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 14 ครับวันนี้เป็นวันแรกครับ งานเกษตรแฟร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชาชลบุรีครับ เยอะมากเลยครับ กว้างใหญ่ คนก็มาเดินเยอะครับวันนี้เป็นวันแรกครับ ต้นไม้เยอะแยะครับร้านขายต้นไม้ ไม้นานาพันธุ์ดอกไม้ประดับ สวยงามครับ ดอกไม้สวยๆครับ อันนี้ก็เป็นต้นองุ่นครับเอาไปเพาะเลี้ยงครับ มีทุเรียนครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ครับ ใหญ่ๆก็มีครับ นี่ดอกไม้สวยงามครับ ดอกกุหลาบสวยงามเลยครับ มีแต่ต้นสวยๆครับ สวยๆนะครับทุกคน มีเต่าใหญ่ด้วยครับทุกคนเต่าใหญ่
โหกลัวด้วย
ครับอันนี้เป็นน้องหมาครับ
อันนั้นตัวผู้หรือตัวเมีย
น้องหมาครับโสดน้องหมาครับ มาดูได้ครับใครสนใจครับ โซนสัตว์เลี้ยงครับ
เท่านั้นมันนี่
ปลาครับ ปลาสวยงาม เป็นอุปกรณ์เลี้ยงปลาครับทุกคนร้านนี้ อันนี้เป็นร้านต้นไม้ครับ มะตูมไทย เลมอนมีเยอะครับ มาเลือกได้ครับที่งานเกษตรแฟร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศรีราชาชลบุรีครับ ต้นไม้นานาชนิดครับ คนเยอะครับ วันนี้เป็นวันแรกครับวันที่5 ถึง 14 มีนาครับ ปลาเยอะครับ ทุกพันธุ์ครับ กุ้งก็มีครับทุกคน นี่เป็นน้องร้านน้องหมาครับ แต่สวยๆนะครับมาเลือกได้ครับ หลากหลายสายพันธุ์ครับ อันนี้แมวครับ
แมงคูดู
สาวกแมว
หน้าต้องเหมือนแมวป่าหูต้องแบบยาวเห็นไหม มีขนปลายหูเห็นไหม
อันนี้ปลาคาร์ฟครับ
ให้ดูก่อนว่า
ร้านไม้อีกร้านหนึ่งครับ
หัวนมต้องซื้อไปแม่ หัวนมใหม่มีเปล่า
กระต่ายครับ
ถามได้นะครับ ถามได้นะครับ
นี่ก็เป็นต้นไม้ครับร้านต้นไม้ หนวดฤาษีเข้าฤาษีครับสวยๆเลยครับ มาเดินชมได้ครับ มี ตกกุ้งด้วยครับ ไม้35 3ไม้100ครับ เป็นสัตว์ป่าครับ สวนโสภาพันธ์ครับไม้ดอก เป็นต้นไม้นานาพันธุ์ครับ ออกบูธที่ งานเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศรีราชาชลบุรีครับ มาเดินชมได้ครับ ร้าน กล้วยไม้ที่สวยครับ ไม่แพงครับ ร้านทำป้ายครับ มีเครื่องมือการเกษตรด้วยครับ
มีตัวเล็กกับตัวใหญ่ค่ะ ตัวเล็ก40ตัวใหญ่100ค่ะ
ของเพชรครับ กุหลาบครับสวยงามมากครับทุกคนมาเลือกไปซื้อไปปลูกได้ครับ เยอะแยะเลยครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ครับเฟอร์นิเจอร์ไม้ สวยงามมากครับ อันนี้ก็เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ครับโซฟา เฟอร์นิเจอร์ไม้ฮะ สวยงามมากครับทุกคน โซนเฟอร์นิเจอร์ครับเยอะมากครับ สวยงามมากเลยฮะ มาเลือกได้ครับ ที่งานเกษตรศรีราชา มหาวิทยาลัยเกษตรศรีราชาชลบุรีครับ เยอะแยะครับ เป็นงานพวก เฟอร์นิเจอร์ไม้ครับ ครับ อ่างล้างมือสวยๆครับ สวยมากครับ โซนของใช้และโซนเฟอร์นิเจอร์ครับ
ปวดหัวปวดไมเกรน
ไปเลยครับ
ปวดคอปวดไหล่ ออฟฟิศซินโดรมปวดไหล่ไหล่ติดสะบักจมยกแขนไม่
ของใช้เยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า แฟชั่นครับอาหารมีครับคนก็เยอะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องด้วยนะครับ บรรยากาศครับ เป็นเลโก้เด็กครับ ของกินเยอะครับ ไปต่อกันที่โซนอาหารนะ หาของกินนะครับคนเรือเยอะครับของกินก็เยอะครับร้านค้าร้านขายเยอะมากครับวันนี้เป็นวัน แรกครับ งานมีตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่14ครับ มาเที่ยวได้ครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชาชลบุรีครับ อันนี้เป็นโซนของกินครับคนแน่นมากครับ ปังเวอร์ครับอันนี้ ขนมเปี๊ยะฮะ ขายเสื้อผ้าก็เยอะครับของกินก็เยอะ คนก็เยอะครับมาเที่ยวได้ครับ งานมี ถึงวันที่14มีนาครับ บรรยากาศครับ เกาลัดคั่วครับ เกาลัดญี่ปุ่นนะครับ กะละแมครับ เดินเที่ยวเดินชมเดินหาของกิน เป็นกุ้งครับกุ้งเผา นี่เป็นร้านเกี๊ยวทรงเครื่องครับ ไปต่อนะครับทุกคนยาวไปครับ ชมบรรยากาศไปด้วยกันครับ งานเกษตรครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศรีราชาชลบุรีครับวันที่5 ถึง 14มีนาครับ มาเที่ยวมาหาของกินมาหาต้นไม้ปลูกได้ครับ เฟอร์นิเจอร์ก็มีครบทุกอย่างครับ มีตำขนมครับตำข้าวเม่าครับ
เราแถมไม้ละ3 บาทครับไม้ละลูกชิ้นคืนเงินไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3
แคบหมูก็มีครับ
บาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนครับลูกชิ้นหมูเมือง
สายเดินสายกินสายเที่ยวไม่ควรพลาดครับงานนี้ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชาชลบุรีครับ ครับหลังจากที่พาทุกคนชมงานเที่ยวงานไปที่เรียบร้อยแล้วก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญร่ำรวยโชคดีมีชัยไปตลอดปีครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ